วันนี้เราจะไปไหนกันครับน้องนัท
ไปเวียงจันทร์ครับ
แล้วเดี๋ยวไปถึงที่นู่นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ
โอเค เจอกันครับฟุ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าแถวหมดแล้วเขาตื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เขาหน่อยฮะ คิดยังไงกับการไปเออไปไปทำงานที่เวียงจันทร์ครั้งนี้ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ แล้วการไปเวียงจันทร์ครั้งนี้พี่คมอยากทำอะไรบ้างครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงกลเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้ตอบแล้วเรียบร้อย
จริงเหรออ๋อตื่นตื่นว่ะตื่นนี่ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนครับ
นอนมาจากขอนแก่นครับ
ไปไปวงไหนมา
ไปวงเมอร์มาครับ
อ๋อวงเมอร์งานอะไรเยอะนะเออลืมลืมวงตัวด้วยเหรอดันแล้วดิ
ยังครับ ถือหลายคิวครับตอนนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเคก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ครับ
ก่อนที่เราจะลงสู่ท่าอากาศยานณเมืองเวียงจันทร์เราก็ได้เห็นแม่น้ำโขงจากมุมสูง ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์อย่างมาก แม่น้ำโขงไหลผ่านหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเส้นทางสำคัญที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละประเทศเข้าด้วยกัน
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
และเมื่อเดินทางถึงท่าอากาศยานเวียงจันทร์ก็ต้องทำการกรอกข้อมูล immigration หรือว่าข้อมูลการเข้าประเทศกันก่อนอันที่จริงเราสามารถทำบนเครื่องได้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการเดินทางเข้าประเทศ หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือซิมการ์ดนะครับจะบอกว่ามาที่ประเทศลาวข้อดีก็คือซิมการ์ดที่นี่มีราคาถูกมาก เมื่อเทียบกับปริมาณที่ได้รับและคุณภาพของอินเทอร์เน็ตที่นี่
อ๋อตัวแปดสิบอยู่ได้ห้าวัน
ต้องต้องได้หนึ่งคอนเทนต์
คือลืมอยู่ตรงไหน
กอกอยู่
แล้วลืมทิ้งไว้
กอกอยู่แล้วเดินเดินไปเลย
เฮ้ยอันนี้สำคัญนะทุกคนนะครับเก็บพาสปอร์ตไว้กับตัวดีๆนะครับ
ให้ความรู้เขาก่อน
เห็นรถข้างหลังมันมันเป็นเซเลบเลยนะ
นี่เซเลบเซเลบนัท
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Holy Chef ครับ วันนี้กินสเต็กหมูครับแต่ผมจ่ายไม่ไหวเนี่ยแสนห้า
เฮ้ยจริงด้วย
ไปแล้วเดี๋ยวผมกลับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสนห้ากีบ
หนึ่งแสนกีบหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ๋อ
ร้อยหกสิบเลย
ร้อยหกสิบ
ผมอยากรู้ว่าผมอยากรู้ว่าอย่างข้าวผัดกุ้งอย่างเงี้ยแบบเนี้ยพลังงานประมาณกี่แคล
ดูด้วยตาเลยประมาณหกถึงเจ็ดร้อย
แล้วแล้วถ้าเทียบกับเวลาที่พี่ฝุ่นเล่นคอนเสิร์ตบนเวทีอะใช้ประมาณกี่แคล
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้จะได้อยู่
อ๋อ
ก็คือละลายข้าวจานหนึ่งพอดี
ถ้าถ้า move
แต่แกกินวันละห้าจาน พี่เล่นคอนเสิร์ตวันละห้ารอบก็แสดงว่าถือว่าเป็นอาหารที่
อุดมไปด้วยพลังงาน
พลังงานแป้งไขมันแต่ว่าโปรตีนน้อย
ใช่
เหมาะกับพี่พอดีเลย
ผมใช้ใช้ไขมันเยอะครับ
ถ้าถ้าผมจะถามแบบง่ายๆแบบแบบไม่ต้องลึกมากสำหรับคนที่อยากอยากดูแลหุ่นตัวเอง แต่มันต้องกินข้าวจานนี้ควรกินมื้อไหน
จริงๆถ้าให้แนะนำแบบมื้อมื้อเช้าดีสุดครับ
เป็นมื้อเช้านะ
มื้อต้น
แต่ว่าเพิ่มเพิ่มโปรตีนขึ้นมาหน่อย
ใช่ใช่
โอเค
คือเอาจริงๆอ่ะพี่ฝุ่นกินจานนี้ไม่น่าอิ่ม
ใช่ใช่
ถูกไหม
จริงเหรอ
อิ่ม
อ้าวปกติอิ่มเหรอ
ปกติก็ได้
อย่าแอบอย่าแอบคุณได้คุณได้ถึงสูงอ่ะ
ก็ได้อยู่แต่ถ้ามันกินเติมก็ไม่มีปัญหา
อ๋อโอเคโอเค
นี่นะครับอันนี้เป็นอาหารมื้อที่สองของผมนะครับมื้อแรกของผมกิน กินก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวไปเป็นสเต็กปลากระพงตอนนี้ผมอยู่ในช่วงต้องดูแลตัวเองก็เลยไอเนี่ยจะกินไม่ได้ซันถ้าปลากระพงชิ้นประมาณเท่านี้เนี่ยสัดส่วนของโภชนาการเป็นยังไง
ว่าชิ้นนี้น่าจะมีประมาณน่าจะสองร้อยกว่าชิ้นนี้
โอเคแล้วถ้าผมกินเป็นปลายกองประมาณก็ไขมันเต็มๆเลย
ไขมันกับแป้ง
กับแป้ง
ใช่รวมกันก็คือพลังงานหลักๆเลย
โค้ชเขาให้กินแป้งเยอะๆด้วยนะหรือว่ากินได้
คือ ข้อเสียของของอันนี้มันคือที่ทอดกับน้ำมันมันไม่ใช่แป้งล้วนมันทำให้เวลาเราแบบคำนวณสารอาหารนะมันจะยากนิดนึงยากกว่าข้าวขาว
โอเคแล้วถ้าผมใส่ซอสมะเขือเทศกับซอสอันนี้ก็จะเพิ่มน้ำตาลกับไขมันเข้าไป
เพิ่มน้ำตาลหลักๆเป็นน้ำตาล
แต่ว่าเพื่อความอร่อยอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
มีบังด้วย
ขอให้มันมีแบบรสชาติของชีวิตนะ
อ่า
ปลาเนื้อขาวกับปลาเนื้อแดงต่างกันยังไง
ถ้าจำไม่ผิดหลักๆเนื้อขาวจะมีไขมันต่ำกว่าเนื้อแดงเนื้อแดงก็จะมีลายไขมันค่อนข้างเยอะ
พวกแซลมอนอะไร
ใช่ใช่ พวกปลาเขตเมืองหนาว
ผมถามเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วถ้าผมกินแต่โปรตีนไม่กินแป้ง
อืม
มันเกิดผลดีผลเสียยังไง
จริงๆมันจะมีภาวะที่ร่างกายเรียกว่าคีโตซีสร่างกายจะใช้เหมือนไขมันเป็นพลังงานนะครับแต่ว่าเวลาที่เรากินพวกโปรตีน กับไขมันเป็นหลักโดยที่ไม่กินแป้งเลยเราจะใช้ไอ้พลังงานจากตรงนี้แทนเหมือนร่างกายจะปรับแทนที่ร่างกายจะใช้น้ำน้ำตาลเป็นหลัก
แล้วมันเกี่ยวไหมว่าถ้าเรากินโปรตีนกับแป้งเนี่ยมันจะทำให้เราย่อยโปรตีนได้ดี
ไม่เกี่ยวโดยตรงแต่ว่าโดยอ้อมเนี่ยคือถ้าสมมติว่าร่างกายเรามีพลังงานเพียงพอนั่นหมายความว่า
ไม่ต้องไปดึงโปรตีนมา
ใช่ก็ไม่ต้องไปดึงโปรตีนมาใช้
แปลว่าควรจะเก็บโปรตีนไว้
คือที่อาจารย์อธิบาย ผมคิดว่าน่าจะสมมุติว่าผมกินโปรตีนเข้าไปร้อยร้อยกรัมสมมุตินะถ้าผมไม่กินแป้งเลยไอ้โปรตีนตัวนี้มันจะต้องเอาไปใช้เป็นพลังงานด้วย
ใช่
นึกออกไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีแป้งไปด้วยไอ้แป้งตัวนี้มันจะดูดดึงไปไปใช้เป็นพลังงานส่วนโปรตีนมันจะกลายไปเป็นไอ้ดูดซึมไปเป็นพวกสร้างสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ คือแต่ละอย่างก็มีหน้าที่ของมัน
ถ้าไปกินบุฟเฟ่ชาบูจะไม่คุ้มถ้าเรากินแป้งเลย
พา
เนี่ยมีความรู้มาก ช่องของเรานี่หลากหลายมากนะ
ใช่ใช่
มีคนที่ไลฟ์สไตล์แบบแตกต่างกันเยอะ
ไม่กินผัก
ผมจะถ่ายผมจะทำเป็นกินไปกินหนึ่ง
เฮ้ยโหนี่เป็นภาพแรกในชีวิตผมที่เห็นคุณกินผักสุดยอด
เผื่อว่าเผื่อว่าหมอหมอเข้ามาดู
อ๋อ
เขาก็กินผักนี่
ครับกินผักนะครับ
อันนี้เป็น unseen เลยเนี่ย
ว้าว
ใครได้เห็นโตโน่กินผักนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก เป็นไงครับเป็นไงครับความรู้สึกการกินผัก
กินประจำอยู่แล้ว
จุดหมายต่อไปก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์หนึ่งในปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเมืองเวียงจันทร์
เดี๋ยวจะพาไปชมพระธาตุหลวงเวียงจันทร์กันนะครับเฮ้ยสวยมากเลยดูดิ ปูดูต้นโพต้นนี้ดิ
กะแลมหมากพร้าวที่นี่เขาจะเรียกไอติมว่ากะแลม
จริงปะเนี่ย
ใช่เรื่องจริง
ทำไมคุณมีความรู้วะ
อ๋อเพราะว่าช่วงเด็กๆเคยจับพลัดจับผลูมาอยู่แถวนี้บ้าง
อ๋อ
พอดี
คือคุณก็มีความรู้เกี่ยวกับลาวนิดนึง
มีบ้างนิดหน่อยครับเคยมาแล้วตั้งแต่เด็กแต่ว่ามามาตอนนี้เหมือนแบบเหมือนสวยขึ้นอะตอนนั้นแบบว่า
เฮ้ยสวยมากเลยสวยจริง มันก็เหมือนวัดแบบพระธาตุของเมืองไทยเราเนาะแบบเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุเนี่ยจะทรงคล้ายๆ
แต่เออแต่ทรง
คล้ายๆกันนะทรงคล้ายๆกัน
เหมือนพระธาตุพนมเลยเนาะ
ตามตำนานอุลังคนิทาน พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างเมืองนครเวียงจันทร์โดยพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ผู้ครองนครเวียงจันทร์พระองค์แรกพร้อมกับพระอรหันต์ห้าองค์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเหนา ยี่สิบเจ็ด พระองค์ที่อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย
ตรงนี้ที่เดินเข้าไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทางแยกออกไปเดินอย่างนี้แล้วก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาของคนยุคก่อนๆที่เขามีไว้ให้ดูให้ชม
อืมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ส่วนค่าเข้าชมพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ตกราวๆคนละห้าสิบบาทหรือเป็นเงินราว สามหมื่นกีบ
เดินเดินต้องเดินด้านใน
อ๋อนี่เขาเดินลัดสนามได้เลยยินดีต้อนรับสู่ช่วงเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ไปกับเท่เดอะดัสนะครับ
ไป
คุณเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นลูกเชื้อที่นี่ดูป่ะ
ใช่ใช่คุณมีเชื้อลาวด้วยใช่ไหม
มีเชื้อลาว
งั้นขอขอไปไอ้นี่ใหม่ได้ไหมเมื่อกี้เขาเก็บเราสามหมื่นนะถ้าคุณมีเชื้อคุณห้าห้าพันพอ
ตอนนี้น่าจะโดนล้างล้างไปหมดแล้วครับล้างเชื้อไปแล้วต้องบอกต้องบอกว่าสมัยคุณยายคุณยายคือเป็นคนลาวแล้วก็ย้ายไปฝั่งพม่าแล้วอพยพมาไทย
แล้วก็ถึงเวลาสมควรที่จะต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ